สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ตอนบ่ายๆนะคะ วันนี้ก็พาเด็กๆออกมาเดินอีกแล้วนะคะ แล้วก็วุ่นวายขายกะปิเหมือนเดิมนะคะ โอ้โหนี่ไม่ได้เอารถออกมาเนาะขี้เกียจเนาะ เราว่าจะเดินใกล้ๆเนาะเด็กเขาก็ไม่ยอมเนาะ วุ่นวายขายกะปิ คนหนึ่งจะไปอีกทาง อีกคนหนึ่งจะไปอีกทางนะคะ เราก็มาเพื่อความปลอดภัยไม่มีรถไม่มีราไม่มีคนนะคะ เพราะทางเดิมนะคะ ดูต้นไม้ก็รู้นะคะ ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิมนะคะ พาเด็กออกมาเดินนะคะ ก็อัดคลิปก็จะมาขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาทักทายอยู่นะคะ เมื่อคืนนี้ รู้สึกว่า โอ้โห ปรากฏการณ์นะคะ คนเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็อยู่นาน ชั่วโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวว่าจะลงแล้ว ก็ลงไม่ได้นะคะ โอ้ยดีใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาหาหยกนะคะ ดีใจนะคะ ดีใจก็ให้ดีใจก็เลยย่าโยมพูดไม่เป็นไม่เก่งนะคะ เด็กก็รู้สึกว่าจะเริ่มโอเคแล้วนะคะ เพราะโยกคิดว่าทุกคนเป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องเนาะ แล้วก็ทำให้โยกสบายใจนะคะ คือพูด บางคนก็แย่ให้อบหัวโยกหัวเราะนะคะ เช่นน้องปอยเต้น้องยาสีอะไรนะเข้ามาก็โอ้โหขึ้นเคงสนุกสนานกันใหญ่เลยเนาะ โยกก็ขอขอบคุณนะคะ ทุก love ทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามาทักทายโยกนะคะ เข้ามาเยอะโยกจำไม่ได้นะคะนั่น สมองนะ ไม่รู้ไปจำอะไรไว้นะ ลืมแล้วค่ะ ว่าใครเข้ามามั่งนะคะ บอกตรงว่าลืมนะคะ มีเอสแมวดำด้วยนะคะแอดพี่เมย์ด้วยนะคะ น้องยาซีนนะคะ น้องปอยเต้นะคะ บาววิทนะคะแอด เล้าคำนะคะ แล้วก็ น้องหนุ่ยวริดานะคะ เจเปิ้ลนะคะ น้องสมหวังนะคะ น้องพรพระนะคะโคตรพลนะคะโคตรพลไพศาลนะคะ พี่หนูนะคะ พระชาโน พี่หนูนะคะ แล้วก็ ใครอีกเนาะลืมแล้วนะขอโทษนะคะ คือตัวคนมาเยอะนะคะ เมื่อคืนนี้โยมก็ดีใจนะคะ พี่แซบมัวด้วยนะคะ รู้สึกจะมีพี่แซบมัวด้วยนะคะ ที่เข้ามาเมื่อคืนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ พี่แซบมัวที่เข้ามาทักทายอยู่นะคะ คนบ้านเดียวกันเนาะ <laughs> คนจังหวัดเดียวกันนะ โอ้ยให้ดูเด็กๆก่อนนะคะ เด็กไม่เชื่อฟังเลยค่ะ โอ้ยยุงก็เยอะด้วยนะ หยบกลัวยุงมากนะคะ โอ้ย เขาดื้อนะคะ เด็กๆดื้อค่ะ เดี๋ยวให้ดูเด็กๆก่อนนะคะ โอ้ยดูนะ ดูลิ้นมันกัดอยู่นะคะ มันกัดแล้วเราถ่ายดูเลยดีกว่านะคะ โอ้ยมันไปแล้วนะคะ มันก็ไม่รู้นะว่าหยบจะถ่ายมันไปแล้วค่ะ cha cha เราเดินมาทางนี้ก็ได้นะ cha cha นะ cha cha เดินมาทางนี้ก็ได้นะ วุ่นวายขายกะปิก็นี่กับนี่สองคนนี้นะคะ หยบมีงานต้องทำนะคะ เด็กเขาก็ โอ้ยไม่เชื่อฟังเลยนะคะ ที่จริงทางนี้เขาไม่ให้หมาขึ้นมานะคะ แต่มันเป็นที่เก่านะคะเขาไม่ค่อยมีคนมานั่งนะคะ หยบก็ฝ่าฝืนนะคะ นี่จะฉากก็อ้อนะคะ คือเขา ชิงทองนะคะ บ้านนี้เขาเรียกอ้อเนาะ <laughs> พี่ฉาดื้อมากเลยนะเขาจะใจตัวเองนะคะ น้องเต็งๆก็ไม่เดินนะคะ เมื่อวานโยกก็ไม่อยู่เนาะเขาก็ไม่สบายเนาะ เฮ้ยไม่อยู่ไม่ถึงครึ่งวันนะคะ นายโทรว่าน้อง เต็งๆไม่สบายโอ้ย ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ แค่ครึ่งวันก็โทรมาแล้วว่าไม่สบายนะคะ วันนี้ก็ต้องดูแลกันหน่อยนะคะ ดู cha cha เขาไม่ยอมเขาก็เดินนะไม่ฟังอะไรใครเลยนะคะ เต็งๆรู้สึกจะกลัวๆหน่อยนะคะ เขาไม่ดื้อมากเหมือน cha cha นะคะเพราะถ้าดื้อโยกก็อุ้มนะคะ cha cha ไม่ชอบให้อุ้มนะคะ เมื่อกี้ก็เจอคนมาถามนะห่วงใยเด็กเนาะเขารักหมานะคะ ก็ถามว่าเต็งๆเป็นไรเราบอกว่าเต็งๆก็ไม่สบายนะคะ เขาคนรักหมาเขาจะไม่รังเกียจนะคะ เขาจะนั่งลงแล้วก็เล่นกับหมานะคะ โอ๊ย เขาก็ถามว่าเต็งๆเป็นโรคอะไรเราก็บอกเขาเนาะ เราก็สงสารเต็งๆนะเต็งๆอาจจะฟังรู้เรื่องอยู่ว่าเขาเป็นอะไรนะเขารู้ตัวนะคะว่าเขาเป็นอะไรนะคะ โยบก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะเพื่อเขาโยบก็อยู่กับเขางี้เลยค่ะ เราถึงต้องถ่ายเต้งๆไว้เยอะๆไงคะเพราะอยากให้เต้งๆอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ เมื่อเขาไม่อยู่เราจะได้เห็นเต้งๆนะคะ เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ นั่งคุยกันก่อนเนาะ cha cha เต้งๆหนูเหนื่อยไหมลูก เต้งหนูเหนื่อยไหม หนูเหนื่อยไหม เหนื่อยแม่อุ้มนะลูกนะ หนูเหนื่อยใช่ไหมวันนี้เต้งก็รู้สึกจะเหนื่อยนะคะ วันนี้ให้เขากินโจ๊กค่ะกับไก่นะคะ กับเนื้อนกกระจอกเทศนะคะก็กินอาหารแพงๆนะคะ อะไรที่เขากินได้ก็จะซื้อมาให้เขากินนะคะโอ้ยโดนลิ้นกัดนะคะ โอ้ยคนถ่ายโดนลิ้นกัดนะคะ ยุง ฝนตกอากาศครึ้มๆยังไงยุงเยอะนะคะ cha cha ไปไหน ไม่จะไปไหน เราจะอุ้มเต็งๆลงก่อนนะคะเพราะเต็งๆไม่กล้าเดินนะคะ ลงบันไดนะคะให้ cha cha ลงเดินนะคะนี่ cha cha ชา ยุงก็กัดนะคะ cha cha ก็ เราก็ดูบันไดนะคะกลัวหล่นลงมานะคะเราก็อายุเยอะแล้วเนาะ ไม่ได้เอารถมาก็ลำบากหน่อย ไหนจะถ่ายคลิปนะ cha cha ชา ดื้อมากเลยนะ